ณเดชน์เตรียมปาร์ตี้สละโสดให้เพื่อนเราไปถึงไหน
ตื่นเต้นแทนครับ
อาทิตย์หน้าแล้ว
ใช่ครับผม
พี่หมากบอกว่ากลัวกับเซอร์ไพรส์ที่ณเดชน์เตรียมไว้ให้
จริงๆแล้วผมแบบพยายามหาอะไรมาที่แบบว่าแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องแบบว่า เหงื่อตกยางออกครับผม
ให้เห็น list อยู่แล้วนะ
กิจกรรมตั้งแต่ 11 โมงเช้ายันถึง 4-5 ทุ่มเลยครับ
ทั้งวัน
ทั้งวัน
อันนี้เขาค่ายลูกเสือเหรอครับ
เหมือนเรา
คือผมรู้สึกว่าเวลาเราโตกันอะเราออกไปทำงานข้างนอกเราทิ้งความเป็นเด็กอะไรที่แบบ ทำอะไรแบบปัญญาอ่อนเล่นเกมสนุกสนุกทำอะไรตลกตลก หายไปจากชีวิตอะไรเงี้ยการที่ได้กลับมาอยู่ใน part ความสนุกแบบที่ แบบเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากหาหวังว่าพี่หมากน่า จะ happy ที่จะได้ทำอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ย
ก็บอกพี่หมากว่าถ้าเกิดให้ทำอะไรก็ห้ามปฏิเสธเลย
ใช่ครับใช่ครับ Never say no ครับทริปนี้ใช่ครับ
อย่างที่มีพอเห็นข่าวเขาแล้วมีความกังวลอะไรในตัวพี่หมากไหมว่าควรจะโดนแกล้งไหมหรือว่าควรจะโดนเซอร์ไพรส์
ไม่ค่ะก็เป็นวันหนึ่งที่เราปล่อยจอยเลย
ก็วันเดียวกัน
วันเดียวกันเราจัดวันเดียวกันแต่คนละที่
ใช่คนละที่
ต่างคนต่างไป
ใช่ใช่ค่ะเราก็ไว้ใจเพื่อนว่าเพื่อนอาจจะดูแลได้ดี
แล้วเราไว้ใจยาย่าไหมคิมไว้ใจยาย่าไหมที่ต้องจัดให้เราอ่ะ
คิมอะ คือตอนนี้ทุกคนรอบข้างคิมคันปากมากอยากบอกคิมมาก
ใช่ใช่
ว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิมมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยคิมไม่รู้เลยด้วยว่าสถานที่ที่ไหนเขาแค่บอกว่าให้แต่งตัวสวยไปเจอกันที่นี่เอ้ยยังไม่รู้ว่าที่ไหนก็คงจะขับพาไป คงจะปิดตา <laughs> ก็ทุบหัวไม่ใช่ นั่นแหละก็คือต้องไปรอดูวันที่9
9 ธันวาคมบอกไปเลย9 ธันวาคม คงไม่ใช่เดือนนั้นอยู่แล้ว
โอเค
บอกแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเอง
ใช่
พูดไปแล้ว
ครับ
ใกล้ๆละใกล้
เจอเราที่ไหนก็อย่าถือสาพวกเรานะครับวันที่ 9 นะฮะ ครับลืมว่าเราเป็นใครไป
ใช่ปล่อยให้เราได้ทำตัวตามสบาย
และณเดชน์ของเราจัดเต็มให้พี่หมากกลัวตัวเองไหมคะเดี๋ยวพอถึงคิวเราเขาจะแบบไม่ยั้งมือ
ถึงคิวผมต้องสนุก ต้องไม่น้อยไปกว่าที่ผมทำให้พี่หมาก ผมคาดหวังเลย
คิดว่าย่าก็คาดหวัง
ย่าก็คาดหวังว่าคิมจะต้องทำให้แบบนั้น
ใช่
ซึ่งคิมจะแจ้งย่าไปเลยว่าไม่ต้องคาดหวัง
ก็เดี๋ยวเราดูรอดูงาน
อ๋อ
ว่าเลเวลไหน เดี๋ยวเราก๊อปเลย <laughs> ไม่คิดมาก
คิดแล้ว
พี่หมากมีแอบหลอกถามเราไหมพี่แบร์ว่า ต้องยังไงในงาน
ไม่มีผมไม่ได้บอกอะไรมากนอกจากบางกิจกรรมที่แบบ พี่หมากแบบว่าอยากทำอะไรเงี้ย ใช่ เดี๋ยวคงได้เห็นในรูปในเลิฟอะไรก็เดี๋ยวเราไปดูกันให้เขาเป็น แม่งานพ่องาน
แต่ในส่วนของพี่แบร์ก็คือช่วงนี้ก็ลงรูปคู่บ่อยมาก
ก็ไม่บ่อยนะฮะ
มาก
ครับ ก็เพิ่งได้ลงครับเช้าก็ไปกินข้าวเที่ยงกันมาแล้วก็ ครับ
อ๋อเหรอ
มีเวลาได้เจอกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับก็ครับมีความสุข
ใส่เสื้อตัวนี้อะไรปะ
ใช่ครับ
อันนั้น ถอดเลย
โอเคเนาะ
โอเคไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ